เราจะลาออกเมื่อเราอยากจะออกเอง สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ฟัง PODCAST นี้ครับ ไม่มากก็น้อย แต่ก็ต้องการที่อยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน อยากจะมีชีวิตของตัวเองใช่ไหมครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะยังใช้ชีวิตเนี่ยเป็นพนักงานประจำอยู่ แต่ว่าภายในใจของเราเนี่ยเราอยากที่จะมีธุรกิจส่วนตัวมาก อยากจะมี passive income มาก จนบางครั้งมันก็มีคนครับในบริษัทหรือในองค์กรที่มันสังเกตเห็นความตั้งใจของเรา หรือเห็นความที่เรารู้สึกว่าการทำงานอย่างเงี้ยมันไม่มีทางรวย ก็เลยอยากจะแซะเราขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยทำไมไม่ลาออกสักทีทำไมไม่ออกไปเลยนะครับ ผมก็อยากจะทำ PODCAST นี้มาให้กำลังใจเพื่อนๆที่เจอไอ้พวกบ้าๆพวกนั้นมันทักแบบนี้นะครับ คือต้องบอกไว้เลยว่าผมอยากให้เราคิดอย่างนี้นะ กับพวกมันนะฮะคือไม่จำเป็นต้องมาท้าทาย ไม่จำเป็นต้องมายุยุมายุยงอะไรทั้งนั้น เราอ่ะมีเวลาของเรา เรามีจังหวะของเรานะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกดดันตัวเอง เวลาเจอคำพูดบ้าๆอย่างนั้นนะครับ อย่าไปสนใจพวกลูกจ้างที่โตกว่าแค่อายุนะครับ บางครั้งเนี่ยการทำงานประจำเนี่ยเราก็เสี่ยง เราก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำงานกับคนที่เราไม่ชอบ หรือคนที่ไม่ชอบเรานะ บางครั้งไอ้เส้นทางการปลดแอกงานประจำเนี่ยก็มีอุปสรรคหลายอย่าง มีความไม่สบายใจหลายอย่าง บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่พอใจกับระบบบางอย่าง ไม่พอใจกับคำพูดบางคำของคนบางคนนะครับ แต่ไม่ว่าเราจะไม่สบายใจยังไงก็ตามนะ มีอย่างหนึ่งครับ ที่เราต้องไม่สนใจเลยก็คือ ไอ้คำที่มาบอกเราว่าไม่พอใจก็ลาออกสิ ถ้าเกิดว่าคนที่พูดคำนี้กับเรานะ มันไม่ใช่เจ้าของหรือมันไม่ใช่ลูกหลานบริษัทที่มีอำนาจขนาดนั้นนะ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจมันช่างมันอิกนอไปเลยครับ คือเรามีเวลาของเรา เรารู้เวลาของเราดี เราจะไปแน่ เราออกแน่ แต่เราจะไปเมื่อถึงเวลาเท่านั้น คำพูดจากใครหน้าไหนที่มันเสลอพูดออกมา เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจมัน เพียงแค่ทำหน้าที่ในองค์กรของเราเนี่ยให้ดี เพียงแค่ไม่เอาเปรียบใครนะ เรารับผิดชอบแค่หน้าที่ของเราก็พอ และเราก็แบ่งเวลาที่เหลือจากงานประจำเนี่ยมาสร้างเส้นทางที่จะทำให้เรามีอิสรภาพ ที่จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ แบ่งเวลาที่เรามีเนี่ยมาสร้างอนาคตที่ไม่มีใครมาสั่งที่ไม่มีใครมาพูดมาจา มาพูดแบบคำอัปลักษณ์พวกนั้นนะฮะ เราไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกลูกจ้างที่โตกว่าแค่อายุ ไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกเสพติดอำนาจบาตรใหญ่หรือไอ้พวกสลิ่มงานประจำไอ้พวกข้างงานประจำไอ้พวกลัทธิข้างเหงื่อไอ้พวกเนี้ยอย่าไปสนใจมัน เราอดทนและมีความสุขกับเส้นทางของเราต่อไป เพราะว่ากูออกแน่เมื่อถึงเวลาที่กูอยากเองนะครับ Wake up ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สู้ๆครับ ให้กำลังใจช่างหัวแม่ง เราออกแน่เมื่อถึงเวลาที่เราอยากเองนะครับ